สวัสดีค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน การส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนการสอนภาษาไทย ตามนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน โดยนวัตกรรมของเรามีชื่อว่า การขับเคลื่อนการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ สู่เป้าหมายความสำเร็จของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ให้มีสมรรถนะการอ่านขั้นสูง ด้วยการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันค่ะ การอ่านเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน นักเรียนจะต้องรู้จักสัญลักษณ์ที่เป็นตัวอักษรไทย คือ พยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ เพื่อนำมาผสม โดยโยงประสบการณ์ของตนเข้ามาช่วยเสริมให้เข้าใจยิ่งขึ้น ดังนั้น ครูจึงต้องใช้วิธีสอนที่หลากหลาย ตามความสามารถของนักเรียน ซึ่งการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ถือเป็นการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ นักเรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้ที่คงทนและยั่งยืน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ เห็นความสำคัญของการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ Active Learning อีกทั้งยังเล็งเห็นความสำคัญของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ถือเป็นกระบวนการในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนร่วมกันในเชิงวิชาการ ซึ่งจะนำไปสู่การเกิดวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ เพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างแท้จริง เราจึงได้พัฒนานวัตกรรมด้านการบริหารจัดการเรื่อง การขับเคลื่อนการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ สู่เป้าหมายความสำเร็จของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ให้มีสมรรถนะการอ่านขั้นสูง ด้วยการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน โดยมีวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานดังนี้ค่ะ เพื่อส่งเสริมให้ครูและบุคลากร พัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านการพัฒนาบทเรียนร่วมกันที่มีคุณภาพ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ และมีสมรรถนะการอ่านขั้นสูง และเพื่อส่งเสริมให้การบริหารงานของโรงเรียนมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยนวัตกรรมของเรามีกรอบแนวคิดในการพัฒนา ซึ่งประกอบด้วยแนวคิดต่างๆ ได้แก่ แนวคิดการจัดการเรียนรู้ Active Learning แนวคิดกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี แนวคิดการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study และเทคนิคบันได หก ขั้น สู่การอ่านขั้นสูง นอกจากนี้ยังมีเครือข่ายสนับสนุน ได้แก่ เครือข่าย ที ซิป ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ทุนสนับสนุนจากครุสภา เครือข่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ เครือข่ายมูลนิธิคีนันแห่งเอเชีย เครือข่ายครุสภา ร่วมกับ Chevron Enjoy Sci และสถาบันภาษาไทย สพท ทำให้ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และส่งผลให้นักเรียนมีสมรรถนะการอ่านขั้นสูง วิธีการดำเนินการขับเคลื่อนนวัตกรรมของเรา ใช้กระบวนการของโรงเรียน คือ กระบวนการ พี ดี ซี เอ ซี พี เอส ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขั้นวางแผน Plan ประชุมเตรียมความพร้อม ประเมิน วิเคราะห์ รวบรวมข้อมูลจากการประเมินตนเอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยยึดหลักความร่วมมือ Cooperative การปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ Performance และมีการติดตามผล Supervisor โดยผู้เชี่ยวชาญ ผู้ทรงคุณวุฒิ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สอง ขั้นปฏิบัติการตามแผน ดู ปฏิบัติการสร้างความเข้าใจ การดำเนินงานพัฒนาเครือข่ายโรงเรียนต้นแบบ เพื่อยกระดับคุณภาพงานวิชาการ โดยการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน สาม ขั้นตรวจสอบและปรับปรุงการดำเนินการ เช็คและ Action สรุปรายงานผลวิจัย รายงานโครงการ ตรวจสอบรายงาน และปรับปรุงการดำเนินงาน จากการบริหารจัดการด้วยนวัตกรรมนี้ ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ค่ะ รางวัลนักเรียน ได้แก่ รางวัลชนะเลิศ การประกวดสุนทรพจน์ ประเภทมัธยมศึกษาตอนปลาย จากศูนย์อำนวยการประสานงานป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชน ภาค สาม รางวัลชนะเลิศ การประกวดสุนทรพจน์ โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ รางวัลครู ได้แก่ รางวัลครูภาษาไทยดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากครุสภา รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ การประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบก อวอร์ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลโรงเรียน ได้แก่ รางวัลการดำเนินงานที่ส่งเสริมคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาประสบผลสำเร็จ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับดี และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับดีเด่น และโรงเรียนได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการพัฒนาวิชาชีพ แบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ประจำปี สองพันห้าร้อยห หกสิบสาม เครือข่ายระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และได้รับทุนสนับสนุนจากครุสภา การเรียนกับการสอน เป้าหมายโดยแท้จริง คือเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการเรียนรู้ของนักเรียน การเรียนการสอนจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ถ้านักเรียนมีความอยากรู้อยากเห็น มีความมุ่งมั่นและพยายาม ดังนั้นการเรียนรู้ด้วยตนเอง และการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน จึงถือว่าสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะสามารถขับเคลื่อนการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ สู่เป้าหมายความสำเร็จ ทำให้นักเรียนมีสมรรถนะการอ่านขั้นสูงได้ ขอบคุณค่ะ